สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอนนะคะมีสื่อประกอบการสอน วันนี้จะเป็นตอนที่สองของพัฒนาการของอาณาจักรธนบุรีนะคะ วิชาประวัติศาสตร์ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ การเสริมสร้างเสถียรภาพของอาณาจักรนะคะ สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือ การรวบรวมบ้านเมืองที่แตกแยกให้กลับมาเป็นปึกแผ่นขณะเดียวกันก็ทรงทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์ให้มีความสมบูรณ์ทั้งพละกำลังและขวัญกำลังใจ ที่จะช่วยเสริมสร้างอาณาจักรให้คงอยู่สืบต่อไปนะคะ การเสริมสร้างเสถียรภาพของของอาณาจักรก็ มีเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองระหว่างรัฐ การจัดระเบียบการปกครอง การฟื้นฟูและเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางการเมืองระหว่างรัฐนะคะ ก็มีการทำสงคราม ปกป้องตนเองนะคะ ต่อไปก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับพม่า ความสัมพันธ์ของกรุงธนบุรีเป็นไปในรูปแบบการทำสงครามระหว่างกันถึงสิบครั้ง ครั้งที่สำคัญเช่น ศึกตีเชียงใหม่ ศึกไทยรบพม่าที่บางแก้ว พอศสองพันสามร้อยสิบเจ็ด ศึกอาไซบุนกี้ตีเมืองเหนือ พอศสองพันสามร้อยสิบแปด นะคะ การขยายอิทธิพลและการครอบครองประเทศราช ราชการสงครามในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีไม่ใช่มีเพียงการรวบรวมเอกภาพของบ้านเมืองและทำสงครามกับพม่าเท่านั้น แต่รวมไปถึงการขยายอำนาจยึดครองดินแดนอื่นๆ เป็นประเทศราชของสยาม ได้แก่นะคะ ยึดหัวเมืองมอญนะคะ หัวเมืองล้านนา หัวเมืองล้านช้าง แล้วก็ความสัมพันธ์กับ เขมรนะคะ ยึดเขมรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ ส่วนทางภาคใต้ก็ยึดไปจนถึงหัวเมืองมาลายูนะคะ ส่วนในรูปก็จะเป็น แผนที่นะคะของประเทศไทยในสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในสมัยกรุงธนบุรี เช่นพญาจิ๋งผู้มีบทบาทในกลุ่มชาวมอญในสมัยกรุงธนบุรี แล้วก็ พญากาวิละนะคะ ผู้นำชาวล้านนาหลังตีเชียงใหม่สำเร็จ ได้รับการแต่งตั้งไปครองเมืองลำปาง การจัดระเบียบการปกครอง สมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คงนำรูปแบบการจัดระเบียบบริหารการปกครองสมัยอยุธยามาปฏิบัติ คือการปกครองที่มีพื้นฐานมาจากจัตุสดมคือเวียงวังคลังนา มีขุนนาง เสนาบดีรับผิดชอบ ส่วนราชการต่างๆ ทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน รวมทั้งนำกฎหมายศักดินา และกฎมนเทียนบานมาควบคุมระเบียบสังคม ส่วนการฟื้นฟูและเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ การเสริมสร้างความมั่นคงภายในที่สำคัญคือการฟื้นฟูและเร่งทำนุบำรุงเศรษฐกิจด้วยความร่วมมือช่วยเหลือของพ่อค้าชาวจีนและประชาชน เกษตรกรรมนะคะ ก็มีการแก้ไขปัญหาเร่งด่วน โดยนำพระราชทรัพย์ไปจัดซื้อข้าวมาแจกพลเมือง พลเรือนพลเมือง จำหน่ายสินค้าในราคาย่อมเยา การแก้ไขปัญหาระยะยาว ก็คือการเกณฑ์กำลังคนทั้งไพร่พลและขุนนาง ช่วยกันทำนา ขยายพื้นที่ทำนา ออกโฉนดตราแดงแก่ราษฎร เป็นหลักฐานแสดงกรรมสิทธิ์การครอบครองที่ดินนะคะ การค้า การค้าภายในสมัยกรุงธนบุรี คงมีลักษณะเช่นเดียวกับสมัยอยุธยา เป็นแหล่งผลิตสินค้าหัตถกรรมและเครื่องอุปโภคต่างๆ การค้าภายนอก ฟื้นฟูสัมพันธ์ไมตรีกับต่างประเทศ คือกับชาติตะวันตก เพื่อการจัดหาอาวุธกับชาติตะวันออก คือสัมพันธไมตรีกับจีน มีประโยชน์ทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจ วันนี้นะคะครูแอนก็ขอจบการนำเสนอตอนที่สองเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ